อันนี้ยังไม่ได้ซักนะคะ เดี๋ยวซักแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ แล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะว่าได้อะไรบ้าง เมื่อวาน คือแบบ เยอะมาก เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ เยอะมากๆ อันนี้คือซักเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้สวยมาก ผ้าดีอ่ะ เนี่ย ผ้าดีมาก สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานนะคะก็ได้ไปปัฐวิกรณ์มานะคะช้อปปิ้งหมดแรงมาก แล้วทีนี้วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะว่าเมื่อวานเราไปได้อะไรมาบ้างนะคะ แบรนด์เนมเยอะมากค่ะทุกคน นี่นะคะ เมื่อวานเนี้ยคือไม่ได้รีวิวเพราะว่า เสื้อผ้ามันค่อนข้างที่จะฝุ่นเยอะนะคะ แล้วก็อันนี้คือซักเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะ มันเหลือเยอะมาก ตากอยู่ก็ยังเหลือเยอะมากเลยนะคะ เมื่อวานนะคะเราก็ได้ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย สวยนะคะทุกคน สภาพดีมาก ที่แหวนไปนะ ร้านแรกก็จะเป็นร้านตัวละ20นะคะ ได้มาหลายตัว ได้มา 11 ตัวนะคะ ตัวละ20อ่ะ ร้านแรกก็220นะคะ แต่ว่า มันซักอยู่อะค่ะ อันนี้ก็น่าจะ มันจะมีอยู่ ที่แหวนไปเมื่อวานเนี้ย ที่แหวนซื้อน่าจะมี3ร้านนะคะก็จะมีร้านตัวละ20 แล้วก็โลละ80 เป็นผ้าใหม่นะคะ ก็เลือกอยู่นานเลยค่ะ แต่ว่าทุกคน ถ้าสมมติว่าจะซื้อนะ ไม่ต้องเลือกเสื้อผ้าที่มันตัวใหญ่ๆหนักๆนะคะ แล้วทีนี้พอได้ ตัว โลละ80ใช่ไหม มันก็โดนไป 430 430 นะคะ ประมาณ 5 โล เสร็จปุ๊บไปเจออีกร้านหนึ่งที่ ปัฐวิกรณ์ โครงการใหม่นะคะ เพราะว่า ขับรถไปค่ะ แล้วก็ไปจอดตรงโครงการใหม่ แต่ว่าตอนเช้าๆอ่ะโครงการใหม่ยังไม่เปิด แล้วก็มาที่โครงการ เก่าค่ะ แล้วทีนี้ก็มากินข้าวร้าน ที่อยู่ในโดมอะค่ะ มากินข้าว ต้มไก่ใส่ใบมะขามอร่อยมากเลยนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าไปอ่ะ แวะไปกินตรงนั้นได้นะ อร่อยมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย สวยนะทุกคน ผ้าดีมาก แหวนไม่รู้ว่ามันคือแบรนด์อะไรนะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะได้ใส่ นี่นะคะ แบรนด์อะไรไม่รู้อ่ะ แหวนว่ามันโอเคนะทุกคน ตัวที่1นะคะ เดี๋ยวอันนี้รีวิวก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าใส่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวที่1ผ่านไปนะคะ ตัวที่2 ตัวนี้แหวนชอบมาก มันเป็นเสื้อสไตล์แหวนอยู่แล้ว แหวนชอบใส่แบบนี้แหละค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์แท้แด Uniqlo นะคะ ตัวนี้ก็ อันนี้ชั่งกิโลค่ะ น่าจะเป็นร้านที่3ที่แหวนไปชั่งกิโลเสื้อผ้าใหม่เหมือนกัน เป็นเสื้อผ้าใหม่เลย อันนี้กิโลละ ไปร้านที่2กิโลละ80ใช่ไหม มาร้านนี้กิโลละ60บาท แล้วเสื้อผ้าสวยกว่าร้านแรกมากเลยนะคะ อันนี้มันถูกใจมาก อันนี้ใส่เองค่ะ แท้แดง สวยมากค่ะ แล้วก็ แท้แดงแดงตัวที่3นะคะ จะเป็นผ้าร่มนะคะ ตัวนี้ผ้าดีนะคะทุกคน เดี๋ยวแนนใส่ให้ดูนะคะ อันนี้แบรนด์ของ น่าจะเป็นแบรนด์ของ Made in China โอเคอยู่นะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ ส่วนมากนะคะแหวนอะเลือกเสื้อผ้านะคะ ก็คือ เป็นเสื้อผ้าที่ใส่ไปทำงานได้ด้วย อันนี้ก็กันลมนะคะ ตัวนี้โอเคเลยค่ะ นี่ แค่แดง นี่สวยมากเลยทุกคน สวยมากเลย สวยไหม สวยมากๆ ชอบ นะคะ ตัวที่3ผ่านไปนะคะ สภาพ เสื้อยังใหม่อยู่เลยนะคะ สภาพยังใหม่อยู่เลย ไม่มีตำหนิเลย สวยมาก ผ้าดีด้วย ตัวนี้นะคะเป็นกระโปรงค่ะ เป็นกระโปรงของแบรนด์ Uniqlo ใส่ไม่ได้จะใส่หรือไม่ได้ใส่ก็ชอบอะชอบสีด้วยสีมันสวยแล้วก็ผ้ามันนิ่มด้วยนะคะ แบรนด์ Uniqlo นะคะ สวยมากค่ะ แต่ว่าแหวนว่าน่าจะเอามาใส่เป็นเกาะอกค่ะ ไม่ใส่เป็นกระโปรง จะใส่เป็นเกาะอกค่ะ นี่เลย มันเป็นกระโปรงแหละ แต่ว่าจะใส่เป็นเกาะอกนะคะ ติดกระดุมแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โอ้โอ้ซิปจะแตกไหมคะ มันคือได้ นี่ไง เฮ้ยโย น่ารักมาก ตัวนี้ก็สีขาว ส่วนมากเสื้อของวันที่เลือกมาก็จะเป็นสีขาว สีเทา สีขาว สีเทา สีขาว มีสีดำด้วยนะคะ สีดำเล็กน้อย ตัวนี้สวยนะ ผ้าดีนะทุกคน ถ้าใครไปนะทุกคน ไปตรงโครงการใหม่นะ ไปเลือกตรงโครงการใหม่ก่อน กิโลละ60 บาทเองถูกมาก เป็นผ้าใหม่ด้วย เขาเพิ่งมาลงด้วย แย่งกันสนุกสนาน บางคนเขาก็จะไม่เอาเสื้อที่มันน้ำหนักเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าชั่งกิโลเนี่ยต้องเน้นที่ตัวเล็กๆ น้ำหนักเบาๆ อันนี้จะคุ้มนะคะ ไปต่อค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะซื้อมาขายค่ะ ตัวนี้สวยเหมือนกัน ตัวนี้ผ้าดีนะคะทุกคน อันนี้ก็แบรนด์เหมือนกันนะคะ Mabel อะไรไม่รู้อะ สวย สีขาวอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เนมอีกแล้วค่ะ ทุกคน แบรนด์เนมอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแก๊ปนะคะ คอเต่าเยอะมากเลย ใส่หมดไหมเนี่ย ได้เกงมาด้วยนะคะ เกงและเกง น่าจะใส่สบายอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ น่ารักดี อันนี้ก็จะเป็นกางเกงขายาว เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวใส่ให้ดู ได้นะ มันได้นะคะ <laughs> แล้วก็ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของ Uniqlo ค่ะ ตัวนี้ก็ผ้าดีนะคะ น่ารักดี นี่เลย น่ารักดีนะคะทุกคนเนี่ย ใส่ไป พักทานข้าวตอนเที่ยงนะคะ ไปทำงานพักทานข้าว แดดร้อนๆ แล้วก็สามารถที่จะเอาฮู้ดมาปิดได้ นี่ไง นี่สวยมาก นะคะ นี่เลย นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายตัว โอ้โห จะทับ ก็ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ที่ยังซักอยู่นะคะ เดี๋ยวใส่ตัวนี้ให้ดู ตัวสีเทา นี่ ตัวนี้สวยนะคะ ผ้าดีมาก อันนี้ก็ใส่ไป พักเที่ยง นี่ใส่ไปได้นะคะ ซิปดีมาก ซิปยังดีอยู่เลยนะคะทุกคน นี่ น่ารักมาก นะคะ เดี๋ยวจะ ลองเสื้อคอเต่าให้ดูสักตัวนะคะ ว่าโอเคหรือเปล่า คอเต่า เอา H&M แล้วกันนะคะ H&M ตัวไหนเอ่ย H&M ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ H&M นะคะ จะใส่ได้หรือเปล่าทุกคน ซื้อ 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 ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหม แต่ชอบก็ต้องหยิบก่อน ไม่มีตำหนิเลยนะคะ แหนม แหนม ตุ้มจิ๋ว โอ้โห สวยนะคะทุกคน มันน่ารักอ่ะ ชอบ สวยนะ ไม่รัดจนเกินไป ได้แล้ว เอาอีกสักตัวไหมล่ะ เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ไหม เสื้อกล้าม เดี๋ยวเอาตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลองตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ